สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูดอกไม้สวยๆ มีกลิ่นหอมกันนะคะ และความพิเศษของเล็บมือนางพุ่มนี้นะคะก็คือเล็บมือนางดอกซ้อนนั่นเองค่ะ ดอกเล็บมือนางนะคะ มีทั้งดอกซ้อนและไม่ซ้อนนะคะ ทุกคนและอีกอย่างนะคะ มีแบบพุ่มนะคะ แล้วก็แบบเลื้อยนะคะ แต่ว่าที่เรานำมาให้ชมกันนะคะ จะเป็นแบบเลื้อยนะคะ แต่เล็บมือนางพุ่มนี้นะคะ เรายังไม่ได้ทำหลักทำเป็นร้านให้เขาขึ้นเลื้อยนะคะ ยังอยู่แบบว่าเป็นพุ่มอยู่กับดินอยู่เลยนะคะ ให้ดูพุ่มของดอกนะคะ มีความแบบว่าหนาแน่นสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่จะบอกว่าเล็บมือนางพุ่มนี้นะคะ มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อน นี่จะเป็นเล็บมือนางแบบดอกซ้อนนะคะ นี่นะคะเรายังไม่ได้ทำร้านให้เขาเลยกำลังแบบว่าเลื้อยแผ่ไปกับพื้นเลยนะคะ ดูช่อนี้นะคะ พุ่มหนาแน่นแบบว่าเป็นพวงสวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ฤดูฝนช่วงของดอกไม้นะคะ หรือว่าต้นไม้ต่างๆนะคะกำลังแตกใบอ่อนแตกดอกค่อนข้างดีเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะว่า ดอกซ้อนนะคะจะเป็นแบบว่าแน่นๆเป็นพวงแบบว่าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแรงมาก ส่วนทางด้านนี้ก็คือเล็บมือนางที่แบบว่าไม่ซ้อนนะคะ อันนี้สีจะจืดหน่อยนะคะ เพราะว่าดอกนางเริ่มจะโรยกันไปหมดแล้วค่ะนี่ลักษณะดอกแบบว่าไม่ซ้อนนะคะ จะมีกลีบดอกประมาณ 5 กลีบนะคะทุกคน ส่วนดอกซ้อนนะคะเขาจะมีความซ้อนความแน่นนะคะ แล้วก็สีนะคะจะสวยกว่าด้วยค่ะ แต่ว่าลักษณะพวงหรือว่าใบต้นเหมือนกันหมดนะคะ ต่างกันที่กลีบดอกนั่นเองค่ะ ดอกซ้อนกับไม่ซ้อนนะคะ นี่อันนี้จะเป็นตัวอย่างของดอกไม่ซ้อนค่ะ จะผิดกันเลยนะคะ ความสวยจะแตกต่างกันเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ออกดอกเป็นพวงแน่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะกลีบดอกจะไม่เหมือนกันค่ะ นี่ดูพวงนี้ดูช่อนี้นะคะ ดูหนึ่งดอกนะคะกลีบดอกของเขาจะแบบว่าหนาแน่นมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากเลยค่ะ ดูนะคะกลีบซ้อนแบบว่าหลายๆชั้นอย่างนี้นะคะ เวลาบานนะคะ จะมีความแน่นความสวยมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นดอกเล็บมือนางแบบดอกซ้อนแบบนี้นะคะ เราก็ได้เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นๆของเขานะคะ คือเป็นพุ่มหนาแน่นมีกลิ่นหอมเลยค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าเรามีหลักหรือว่าร้านให้เขาไต่ขึ้นนะคะ จะมีความสวยมากเลยนะคะ สามารถทำเป็นซุ้มได้เลยนะคะเพื่อนๆทำเป็นซุ้มนั่งเล่นได้เลยค่ะ ใบเขาจะออกแน่นหนาแบบนี้เลยนะคะทำร่มได้เลยนะคะ แล้วดอกเขานะคะจะมีความห้อยย้อยลงมาเป็นพวงๆสวยสีสดๆแบบนี้เลย ทางด้านนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งนะคะ ที่เป็นแบบดอกตูมค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ดอกยังไม่บานดูช่อนี้นะคะ ทุกคนแน่นหนามากสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยาก ปลูกต้นไม้หรือว่าไม้เลื้อยทำซุ้มนะคะทำซุ้มนั่งเล่นนะคะ ก็แนะนำได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นเล็บมือนางแบบดอกซ้อนนะคะ เวลาไปหาซื้อนะคะ ก็ลองถาม แม่ค้าพ่อค้าดูนะคะว่าเล็บมือนางแบบดอกซ้อนนะคะ ก็เขาก็จะแนะนำเลยนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เก็บภาพสวยๆของ ต้นเล็บมือนางนะคะ แล้วก็ความแตกต่างของเล็บมือนางดอกซ้อนและไม่ซ้อนมาให้เพื่อนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ